ค่ะทุกคนวันนี้ก็มีช่องตามซีซั่นว้าอีกแล้วนะคะ ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะคะ ดูสภาพหน้าผมคือแบบไม่ไหวแซ่นะคะ ก็คือทุกคนเราสอบเสร็จกันแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลา สิบสามพฤศจิกายนสิบสามพฤศจิกายนนะคะ ก็คือเราสอบเสร็จกันแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะคะว่าไปที่ไหนหรือว่าไปหาใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็หน้าเราก็ทาสกินแคร์อะไรมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเลยค่ะแรกนะคะ เราก็จะลงเป็นกันแดดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบใช้รองพื้นนะคะ ถ้าน่าจะหนักก็คือหนักไปทางแป้งกับกันแดดมากกว่านะคะเพราะโอ้ดูสีสิแต่เดี๋ยวมันจะกลืนไปกับผิวเลยนะคะทุกคน <laughs> เราชอบกันแดดที่แบบเออหน้าผ่องๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวก่อน โอเค แต่ว่าเราจะทากันแดดชั้นเดียว ไม่พอนะคะทุกคนเราจะทาเป็น double block อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นกันแดดอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราชอบมากๆ แต่เราจะอุบอิบนะคะ เราจะไม่บอกว่าใช้ของอะไรนะคะ ทุกคนจริงๆพูดขนาดนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแบบว่าเราเคยเกริ่นๆไว้ตั้งแต่แบบประมาณต้นปีแล้วใช่ไหมว่าเออเราทำแบรนด์กันแดดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงก็รอดูนะคะ ทุกคนให้ดูข้างหน้าก่อนคือแบบว่าหน้านี้มันจะดูแบบว่าฉ่ำวาวอะไรขึ้นมาเอยอะไรเอยนะคะข้างนี้ก็จะเป็นแบบผิวปกติของเรานะคะมันจะดูผ่องขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนแต่เราก็ยังไม่ได้สูตรที่ชอบเท่าไหร่นะคะถึงจะพูดว่าเออเป็นกันแดดที่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ใช่สูตรที่ตัวเองพอใจแล้วก็แบบอยากให้คนอื่นใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยตัวเองชอบแล้วก็แบบโอเคหน้าดีหน้าอยู่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบอยากให้แบบคนอื่นซื้อแล้วก็แบบกลับมาใช้ซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนี่หน้าก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเราก็จะลงเป็น blush on เราจะใช้เป็นลิปนะคะทุกคน ก็แตะแตะไปเลยเน้นธรรมชาตินะคะทุกคนวันนี้ไม่หนัก เมื่อไหร่ที่อะตอมพูดเขาว่าไม่หนักก็คือหนัก เมื่อไหร่ที่เราพูดว่าเฮ้ยมึงขี้เกียจแต่งหนักอะไรอย่างเงี้ยบอกแล้วว่าเมื่อพูดเขาว่าไม่หนักมึงนึกว่าตูดลิงว้ายไม่ทุกคนมันเดี๋ยวเนี่ยเข้าใจเขาว่าปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเองว่าเดี๋ยวมันก็อ่อนเองแหละแกเออทาตาด้วยนะคะทุกคนมันจะไม่ให้ลิปที่เราออกมาสูญเปล่าอ่ะโอเค จุดนี้นะคะ ก็คือตาไม่เท่ากัน ได้อยู่ ได้อยู่แบบว่า <laughs> ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ ได้อยู่แม่ได้อยู่ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะลงเป็นแป้งเคที่ดานะคะ ทุกคนตัวนี้คือเรารีวิวให้เขาใน TikTok นะคะ แล้วเราก็ชอบเองนะคะ ตายลังค่ะตอนแรกคิดว่าแบบพวกสินค้ารีวิวอะไรเงี้ยเราจะไม่ชอบใช่ปะแต่ว่าตายลังนะคะ ทุกคนชอบเองชอบเซตแป้งบอกแล้ว ถ้าน่าจะหนักหนักแป้งเห็นป่ะทุกคนคือแบบว่าทาแล้วแบบรูขุมขนคือเบลอแบบไปเลยอ่ะแบบหน้าคือเนียนไปเลยแม่แบบใต้ตรงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยกบได้เด้อเพราะว่าวันนี้เราน่าจะไปกันหลายที่อยู่แหละทุกคนเราก็เลยจะขอหน้าแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเติม ตลับเดียวเอาอยู่นะคะทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทถึงเขาจะไม่ได้จ่ายในคลิปนี้นะคะแต่ว่าเขาจ่ายคลิปใน TikTok แล้วทุกคนคือแบบว่าดูดิทุกคนคือแบบให้งานผิวแบบดีมากโอเคต่อไปเราก็จะคิ้วคิ้วคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้วหนักอันนี้พูดพูดจริงๆจริงๆอันนี้คือพูดจริงๆว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้วหนักมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบมีคิ้วอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าแค่กันอะถ้าแค่กันแล้วก็แบบปัดๆนิดหน่อยเนี่ยมันก็เป็นทรงแล้วแต่ว่าเนี้ยคิ้วมันเริ่มขึ้นแล้วนะคะแล้วก็จะเขียนด้วยดินสอเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะนี่ชอบแบบนี้มากเลยนะทุกคนที่เราไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรอะเราซื้อมาจาก Shopee นะคะอ๋อเมลินดาอ๋อของเมลินดาอีกคือแบบใช้มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเป็นของเมลินดานะคะทุกคนเนี่ยไปหาซื้อกันได้นะคะคือน้องๆนักเรียนเนี่ยใช้ได้เลยนะคะเนี่ยคือแบบว่ามันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบ ธรรมชาตินะคะอันนี้คือสีธรรมชาติมากแล้วอันนี้ก็แบบว่าคือคนสำหรับที่คนที่คิ้วแบบอ่อนขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไฮไลท์คือสามารถเอามาไฮไลท์หน้าได้นะคะคือแบบรู้เลยว่าใช้บ่อยแค่ไหนนะคะคือแบบก็ใช้ทุกวันไปโรงเรียนก็ใช้นะคะแต่ว่านี่ปิดเทอมแล้วไงก็เลยแบบ ปิดเทอมก็ใช้ได้เออแค่นั้นแหละ <laughs> คือรู้สึกอ่องๆก็คือแบบมันตอนเช้าอ่ะทุกคนอ่ะทุกคนน่าจะเห็น skill เราเมื่อกี้คือแบบว่าปืดปืดปืดแล้วก็ปัดเลยนะคะใช่มันจะมีแค่นี้แหละทุกคนแล้วก็จะทำให้คิ้วเราดูธรรมชาตินะคะใช่แล้วก็ใช้เทคนิคแหละใช้ใช้เทคนิคนี้แหละไปโรงเรียนนะคะทุกคนเขียนคิ้วโรงเรียนให้อาจารย์จับไม่ได้นะคะก็จับไม่ได้จริงแหละก็มันดูเหมือนคิ้วจริงขนาดนี้คือแบบว่ามันเข้มจากเมื่อกี้แค่นิดเดียวเองคือแบบว่าเราเป็นคนที่เขียนคิ้วเพราะแค่อยากให้คิ้วเข้มนะคะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยทุกคนอาจจะแบบตกใจหรือว่าอาจจะไม่ตกใจก็ได้แต่ว่าแบบมันเป็นวิธีของเราที่เราใช้ adapt นะคะก็อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วใช่ปะเอ้ยมันเป็นสีเขียนคิ้วใช่ปะเราจะเอามาไล่ดั้งนะคะเราไม่มีศักยภาพในการที่จะมองกล้องแล้วก็แต่งหน้าไปขนาดนั้นได้นะคะมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะก็ปัดไปเลยนะคะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็เอาไฮไลท์ตรงนี้นะคะมาปัดตรงกลางจมูกของเราปาด เห็นไหมทุกคนจมูกก็ดูมีมิติขึ้นมาเอยอะไรเอยนะคะประมาณนี้แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้เก็บเนียนว่ะเราต้องเอาแปรงมามาปัดนิดนึงว่ะไม่งั้นมันจะโป๊ะนะคะเออแต่งเหมือนไม่แต่งนี่คือที่มาของเขาว่าแต่งเหมือนไม่แต่งนะคะทุกคนปัดขนตานะคะนี่เราไป lifting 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 <laughs> ขนตามานะคะทุกคนเราก็ไม่ต้องเสียเวลาดัดขนตานะคะก็สามารถปัดมาคาร่าได้เลยแต่ว่าเราเรารักขนตาเราอะช่วงนี้คือแบบว่า lifting มาแล้วแบบเออมันก็สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่อยากปัดมาคาร่าแบบสีดำอะไรเงี้ยเราก็ปัดเป็นมาคาร่าใสนะคะก็ สวยๆพี่ที่ร้านเขาบอกว่าแบบเอามาคาร่าใสปัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยแบบให้มันดูแบบเปียกๆอะไรอย่างเงี้ยเออให้มันดูแบบว่าดูเป็นโครงดูเป็นแบบเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรเออนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ว่าเราก็ปัดไปนะคะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แม่ได้อยู่ได้อยู่อีกแล้วอีดอกได้อยู่เก่งได้อยู่เก่งมากว่าต่อไปก็จะไปจะแต่งตากันนะคะก็เราก็จะคัดเบ้าจากอันเมื่อกี้นิดนึงงงไหมทำไมปกติคนเขาจะแบบเออแต่งตาก่อนแล้วค่อยปัดมาคาร่านี่กูปัดมาคาร่าก่อนแล้วค่อยแต่งตาก็จะคัดเบ้าตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนให้มันดูเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะให้มันเป็น layer แบบคนละชั้นกันเลยไหนใครบอกแต่งไม่หนักเออขอเปลี่ยนคำนะคะทุกคนวันนี้เราแต่งหนักนะคะไม่มากก็พอแต่งหนักแต่หนักไม่มากไงเออเข้าใจไหมเข้าใจไหมเขาว่าแต่งหนักแต่แต่แต่งหนักไม่มากอะเออถ้าแต่งหนักก็คือแบบว่าตีขนตาบึ้มบึ้มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็แบบมันก็อยู่ในจุดที่หนักของเราแล้วนะนี่เราลงเป็นลิปมันไปแล้วนะคะแล้วก็จะซับออกเพราะว่าลงลิปไงลิปที่เราใช้นะคะก็จะใช้เป็นนี่นะคะทุกคน โฟร์ ยู ทู ออกใหม่นะคะเราใช้เป็นเบอร์เจ็ดนะคะทุกคนอันนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายคลิปนี้บอกเลยว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะเป็นปิดเทอมวันแรกของอะตอมที่ไม่มีอะไรเลยนะคะก็อยากจะถือกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปแค่นั้นเองอันนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะคะเป็นสีอะชมพูชมพูแบบละมุนละมุนอะเพื่อนบอกว่าเป็นสีคุณหนูสีผู้ดีคนอย่างฉันทามันก็ไม่ผู้ดีแล้วแหละ <laughs> นี่ค่ะของ Q Paste นะคะทุกคน Heart ไอ ดี Lock Lip Heart Lock ไอ ดี Lip Heart อะไรสักอย่างที่มันเป็นล็อกอันเนี้ยแต่จำได้เพราะว่าเราอะรีวิวตั้งแต่เดือนเมษาแล้วเว้ยทุกคนขอโทษจริงๆนะคะที่เราบอกชื่อทุกคนไม่ได้นะก็อันนี้นะคะเป็นอย่างนี้เราใช้เป็นเบอร์ matte เบอร์สิบห้านะคะทาข้างในคือสวยมากอันนี้เบอร์เบอร์นี้ทาข้างในสวยมากจริงๆเห็นปะ เห็นไหมมันก็จะมีความแบบกูเกลียดตัวเองว่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะใช้ top นะคะเป็นของ NARS Go นะคะนี่สลักชื่อเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันเก่าแล้วอะตั้งแต่ประมาณม สี่อะเอออันนี้เราใช้อันนี้เราใช้มาจนถึงม หกแล้วนะคะทุกคนมันเป็นมันเป็นลิปที่มาของคำว่าโมตะนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเราใน TikTok แล้วได้ยินชื่อเขาว่าโมตะในคอมเมนต์หรือว่าเคยเคยรู้ว่าแบบเอ้ยโมตะมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้จักลิปอันนี้เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าคำคำนี้แบบโมตะอันเนี้ยมันมาจากคำว่าเนี่ยมันเป็น เอ ที โอ เอ็ม ย้อนหลังเข้าใจว่าทุกคนคือชื่อเราเป็น เอ ที โอ เอ็ม อ่านว่าอะตอมใช่ไหมแต่ว่าโมตะเนี่ยคือแบบว่ามันเป็นย้อนกลับอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ช่วงนั้นก็จะเป็นคนเป็นช่วงที่แบบทุกคนเรียกเราว่าโมตะเว้ยซึ่งแบบรำคาญจนแบบไปมาเฮ้ยชื่อน่ารักดีนะแก อะไรอย่างเงี้ยเออสวยสวยเลยถือว่าปากสวยปากอุบอิ่มอะไรเออดูเป็นดูเป็นคนสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นของ โฟร์ ยู ทู แล้วนะคะทุกคนเป็นเจลปัดคิ้วใส่นะโอ้ยบอกเลยว่าเป็นแบบเนี่ยเหมือนเป็นติ่ง โฟร์ ยู ทู อ่ะส่งมาให้รีวิวได้นะคะทุกคนเอ๊ะส่งมาให้รีวิวได้นะคะ โฟร์ ยู ทู กราบละเนี่ยใช้ทั้งเนี่ยอันนี้อะไรเอยอะไรเอยแบบมาคาร่าเอยอะไรเอยเนี่ยมาคาร่าก็ใช้นะคะเนี่ยทุกคนคือแบบว่า โฟร์ ยู ทู คือแบบเราเป็นติ่งมากๆเลยนะคะเนี่ยปัดกงปัดแก้มเดี๋ยวอะไรพวกเนี้ยใช้หมดคือแบบว่าชอบเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาอะเป็นสินค้าเครื่องสำอางที่ราคานักเรียนมากๆเลยนะคะทุกคนก็เขาก็ไม่ได้ใจนั่นแหละนั่นแหละเออถ้าเกิดว่าอยากส่งมาให้รีวิวก็ส่งมาให้รีวิวได้นะคะเพราะว่าเป็นติ่งนะคะ love love มากๆเลยนะคะเราจะมาทำผมกันต่อนะคะ รู้สึกว่าเริ่มเบื่อผมยาวเลยทุกคนจริงๆปล่อยก็โอเคแล้วนะคือแบบว่าวันนี้เป็นการถ่ายคลิปที่ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะหรือว่าจะมัดผมกันดีเพราะว่าเราจะไปข้างนอกกันผมจะได้ไม่มันแล้วเราก็จริงๆวันนี้เราไม่ได้สระผมเลยนะทุกคนเราจะบอกความลับว่าวันนี้เราไม่ได้สระผมแหละตรงนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่อีกแล้วเป็นอะไรได้อยู่เก่งวันนี้ไปไปหาเพื่อนปุ๊บเจอเพื่อนปุ๊บบอกมึงวันนี้มึงไม่ได้เลยวะแต่พูดกับตัวเองว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตลอดนะคะเออหลายๆคนอะชอบถามว่าแบบพี่คะตรงนี้บอกช่างว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะอันนี้มันเป็นหน้าม้าเก่าแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนจำช่วงที่เราไว้หน้าม้าได้อะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็ไว้หน้าม้าให้มันยาวนะคะแล้วก็แบบว่าหาร้านช่างตัดผมอย่างเงี้ยก็บอกแค่ให้เขาอะเล็มตรงนี้หน่อยเพราะว่าแบบคือใจนึงมันก็อยากปล่อยยาวนะแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามัดผมแล้วแบบตรงนี้มันก็มี detail อะไรดีนะคะไปบอกเขาว่าเอาเอาแบบเนี้ย cap ไปหนึ่งสองสาม cap เอาประมาณนี้นะคะทุกคนก็ทำผมเสร็จแล้วง่ายไหมเร็วไหมเออประมาณนี้นะคะเราโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนว่าแม่ทำอะไรให้เรากินเนาะเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่าเราหันมาเห็นหมูบางตัวนะคะ ในห้องเราห้องเราเลี้ยงหมูนะคะ ทุกคนรู้ยังหมู ทำไมนอนท่านี้อะคะจริงๆน้องชื่อเฟิร์ฟนะคะทุกคนทุกคนชอบเอ่อสงสัยในชื่อน้องนะคะ ว่าน้องชื่อฟิปเฟิร์ฟแฟบอะไรสักอย่างนะคะนี่ค่ะทุกคนแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะแล้วก็เจอกับอาหารของเรา ที่แม่ทำให้ก็คือผัดมาม่านะคะ มีไส้กรอกด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเอาขึ้นมากินข้างบนกันนี่คือข้าวเช้าของเรานะคะทุกคนเฮ้ยไม่มีเปิดไม่มีมือเปิดประตูทุกคนช่วยด้วยเฮ้ยไม่ให้มองไม่ให้มองประตูหน้าห้องนะคะเพราะว่าทำตั้งแต่ตอนป หก น่ารักไหมเดี๋ยวขอเปิดประตูห้องก่อนนะคะเข้าห้องมาเรียบร้อยนะคะกับผัดมาม่าของเราค่ะทุกคนนี่เราจะมานั่งนี่นะคะเวลาเห็นนี่อะไรก็ <laughs> รอเงินนะคะรอเงินได้มาตอนสองแสน sub ได้มาตอนก็สองแสน sub นะคะ ก็แต่ว่าเมื่อกี้เราลงไปข้างล่างเว้ยแล้วก็มีความคิดนึงขึ้นมาปิ๊งขึ้นมาหัวเลยแบบหนักมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือทุกคนอะชอบไปบอกว่าให้เราพาทัวร์บ้านทัวร์ห้องหน่อยนะคะทุกคนคือบ้านเราอะมันออกจะรกนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่อยากจะพาทัวร์สักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็ขอเลยนะคะ ว่าแบบอาจจะทำให้ไม่ได้นะคะแล้วก็ทัวร์ห้องห้องเรามันไม่มีอะไรมากเลยทุกคนก็มีแบบโต๊ะเขียนหนังสือที่มันรกๆมากๆ แล้วก็เตียงเตียงที่รกเหมือนกัน แล้วก็ระเบียงแล้วก็ของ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 โต๊ะกระจกแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ประตูเข้าห้องแล้วก็ประตูห้องน้ำมีแค่นี้ทุกคนคือแบบห้องเรามันเล็กมากเว้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าไอ้อันนี้รูปใครนะคะ เป็นรูปพี่ก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะ เราเคยเป็นติ่งพี่เขานะคะ ตอนมสามก็คือแบบว่าเดือนเกี้ยวเดือนคือแบบคลั่งมากนะคะ ตอนนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าหนึ่งวันหลังปิดเทอมของอะตอมนะคะทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ คือแบบตอนนั้นจะรู้สึกว่าฉันดีใจมากเว้ยเหมือนแบบหมาอยู่ในกรงอะแล้วแบบเหมือนเจ้าของมันจะมาเปิดประตูให้อะไรอย่างเงี้ยแก ยังไงก่อน ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม <laughs> ดูออกเลยนะ ดูออกเลยนะ โอเคป่ะน้องๆวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เป็นวันปิดเทอมวันแรกของฉันนะแก
จริง
มึงไม่ต้องปิดหน้าก็ได้มั้งมึงแว่นแว่นมึงปิดใต้ตามึงอยู่อะเออ
อืมโอเค แต่หน้าแบบไม่ได้ล้างหน้า
นี่ นี่ก็คือหน้าสดของน้องๆนะคะ
คืออาบน้ำแต่ไม่ล้างหน้างงปะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอาเดี๋ยวแต่เวลาหน้าคืออะไรคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ มึงเชื่อปะเมื่อเช้าอ่ะ กูบอกแม่ว่า แม่ทำข้าวให้กินหน่อย แม่บอกเออเดี๋ยวทำให้อร่อยอร่อยเลยกูลงไปเจออะไรรู้ปะ
อืม อืม
ผัดมาม่า
ข้าวแหละเออโอเค
ข้าวแหละ เออโอเคเดี๋ยวเราไปเจอโนโน่กันนะคะพี่ติดเรียกนอนน็อตตอมตอม
นอนนอนนอน ใช่
โนโน่ ขอดูเล็บหน่อยได้ไหมคะ
สวยไหมคือแบบมันจะเป็นใช่
ใช่แท้ ใช่แท้ นอนรู้ปะมุมเนี้ยเป็นมุมที่กูกับโน่อะเตรียมการเซอร์ไพรส์วันเกิดมึงวันนั้นเว้ย
จริงเหรอ
เออ มุมนี้เลย แล้วกูแล้วทีนี้กูก็แบบจุดจุดเทียนตรงเนี้ยเออ
เออ แล้วมาถ่าย TikTok อะไรนี้ไหม
สวยนะ
เออสวยนะ
ได้อยู่
ได้
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องเต้แล้วก็ มึง
ยังไม่อาบน้ำค่ะยังไม่
หน้าสดอีกแล้วคือเราจะเปิดเผยนะคะ นี่คือวงในนะคะทุกคนก็คือจีโน่กับนน็อตอะคือเป็นแฟนกัน
แต่ว่ามันเป็นความ
มันเป็นความลับนะคะแต่ว่าเราจะมาเผากันใช่ไหมซีเต้
ห้ามบอกใครดิ
ใช่มันเป็นความลับ
ไอ้คนอะไรวะทำไมย้อนแสงยังแบบดูดีอะมึงดูดิ
ยังหล่อมากหล่อมาก
ก็แบบเออยังหล่อมากเลย
เจ้าชาย
เออ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่ห้องจีโน่เราอยู่กันสี่คน
เราจะมาล้วงความลับจีโน่กันเนาะว่าคบกันมานานหรือยัง
กันนี่นะตอนแบบอีตอนแบบ อีตอนก็แบบเคี้ยวไม่ไหวแล้วงงมีคนต้องถ่ายงานหนึ่งอัตรานะคะ
นี่นะครับเราดูได้
เราดูได้เลยนะคะที่ช่อง
ซีเต้เอ็นเคครับ
เออผมติดตามน้องด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลากี่โมง
หกโมงกว่าแล้วค่ะอาบน้ำแล้ว
กระเทย ก็คือกระเทยเพิ่งอาบน้ำแต่งหน้าเสร็จนะคะนี่ก็เพิ่งอาบน้ำแต่งหน้า
อาบน้ำแล้ว จริง
ใช
เหมือนกัน่นะคะ ก็คือฉันกับน้องเต้ก็คือแบบว่า
จริ
รอเปื่อย
ง
ใช่ทุกคน
มาก เราจะไปไหนกันคะทุกคน
ไปตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ
นักลิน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 
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์แล้ว ตอนนี้เราก็จะกินอะไรกัน
จะกินยำยำ
กินยำค่ะอยู่หน้าร้านยำแล้ว
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำกินยำโอเคเราทุกคนเดี๋ยวจะไปกินยำกันแล้วค่ะทุกคนเข้าร้านเลย
ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายกับการสั่งเมนูนะคะบอกว่าอย่างละหนึ่งช่องอะตอม
ไม่หนึ่งสองสามสี่สี่
ซี เอช เอ็น วาย นะคะ
ใช่
ต้องอย่างละหนึ่งแล้ว
เลิกเลิกอย่างละหนึ่งก่อนไม่ไอจ่ายไหวไม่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 แคร์เลย
ไม่แคร์เรื่องตังค์เนาะแต่ว่ากินยังไงให้หมดใช่ไหมก็ขีดไปเลยเนี่ยหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ คุณมาก คุณมาก
ก็แบบว่าสังกัดเรามันปัง
คิวคิวที่หนึ่งคุณคุณ
ใช่
จริงจริ
ไหม
จริง
ง
ยำหมูยอไหม
ได้หมดค่ะ เต้เต้ว่าไงคะ
ได้ครับ
เออ ได้ครับ
โอ้ยพี่เต้กับ
โอ้ย follow หมื่นห้าแล้วค่ะ
หมื่นห้าแล้วครับทุกคน
โอ้
เพิ่งหมื่นห้าเมื่อกี้เลย
ด้วยค่ะ
ใช
โอ้
่
ยินดีด้วยค่ะคุณเป็นผู้โชคดี
ไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ อาชีพอาชีพเสริม
ใช่จริงๆเขาจ้างอยู่นะคะอย่าไปบอกเขาดิ
ใช่ จ้าง เอ้ยปิดโลโก้หน่อยดีปิดโลโก้หน่อยนี่แปะโอเคไม่รู้เลย
โอ๊ยเย็น
<laughs> นี่ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าก็เข้าได้ข้างล่างนี้นะครับทุกคน
ดูไม่รู้เลยเป็น
ด้านล่าง YouTube นี่
มึงเมื่อกี้แบบที่กูที่กูพูดที่กูนึกถึงเลยรู้ปะนี่ตอนทำเล็บมาสวยมาก
อ๋อ โอ้ยเล็บหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยเลยบอก
อวดทั้งวันแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาก นี่
อ่ะไหนลอง
ต้องลองแล้วไหม
ฮึบ
ขอเปิดด้วยแซลมอน
แซลมอน
อ่ะเออยังไม่ใช่อีดอกเวอร์ไปยังไงอร่อยอ่ะไอ้นี่
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกำลังมา
แซลมอนเน้นๆยัง
หื มยังยัง
โอ้ยเหี้ยโบ๊ะบ้าจังวะ
หืมเอ้ยยัง ไม่กินแล้ว
ว่าไฟดูดวะไม่ใช่อร่อย
หืม
นี่ทุกคน คือแบบอร่อยอ่ะนี่จิ้มจิ้ม
มา
อืมนัวมาก
นัวใช่ไหมโอ้อ่ะก็คือชื่อร้านอยู่ด้านหลังเลยนะคะทุกคนตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
อร่อยใช่
ระวังลิขสิทธิ์เพลงอ่ะ
สามารถมารับประทานกันได้นะคะตำยำยั่วยั่วจริงยั่วจริงเนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็จะกินปูกันนี่ดูดูความมันปูเอยอะไรเอยนะคะ
เพลงอ่ะ
นี่ดูแซลมอน
อื
อื
ม
มเพิ่มอ่ะ
ดีมากอีดอง
แล้วแซลมอนไข่ดีมาก
เขาจ้างแหละ
อืมต้องจ้างแล้วต้องจ้างแล้ว
อย่าพูดดังเลยแต่สปอนเซอร์เข้าได้ข้างล่างนะ
ตองชูการ์มีเดียนะคะมี add ข้างล่างเลยค่ะทุกคนสามารถ
ใช่
add มาได้นะไม่ใช่ add มาคุยเล่นนะ add มาคุยงานนะคะ
งานนะครับ
เป็นของไทย
ก็คือหมดแล้วทุกคนนี่
มากเลยอ่ะ
อิ่มมาก
อิ่มมากเดี๋ยวกู
มาทุกคนเช็คไปเลยปะ
ใช่เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เออ feel น่ารักเหรอ
อร่อยมากวันนี้อร่อยมาก
โอเคเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
กินฟรี
กินฟรี โอเคค่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันทุกคน
ฉันอยากจะรู้ว่ามาทำเหี้ยอะไรที่นี่ก่อน
รู้ว่า ก็ feel เดินเล่นไงจีโน่เป็นไรอ่ะ
งง
เป็นคนสวย
ไหน ไหนสวย โอ้ยเสื้อกองสั่น
ความสวยมันทำให้สั่นทุกคนก็ต้องเข้าใจ
ใช่กอง
เลิก
ได้
สั่นนี่ดวงเกงไม่ใส่กางเกง
เลิกเลิก
feel ไม่ใส่กางเกงเหรอ
เล่น twerk โชว์
ใช่
กลาง
twerk คืออะไรครับพี่เต้ครับ
twerk คือการเอาตูดขึ้นลงขึ้นลงครับ ที่พี่จีโน่ชอบทำ
ใช่ในห้องใช่ใช่เราจะมาแกล้งจีโน่กันใช่ไหมเออ
ใช่พี่จีโน่ชอบทำในห้องนะครับ ใช่จีโน่นะครับชอบ twerk ตูดในห้องแล้วก็ใส่แค่กางเกงในตัวเดียว
ใช่นี่ข้างหลังเลยนี่ทุกคนก็คือจีโน่อ่ะไม่ใส่กางเกงแต่ตอมใส่กางเกงนะงงปะ
แต่ก็จีโน่ไม่ใส่กางเกงมา
ใช่อู้แต่ไม่ขาวจังขาวสวยฟิลทิปฟ้า
จริง
มงต้องลงใช่ไหม
ใช่จีโน่ต้องมงลง
ใช่ มงลง feel แบบว่า เออใครนะ
เป็น feel ฝาแฝดพี่โยชิ
ใช่ โยชิก็เคยถ่ายมาแล้ว
ใช่ ขยะ
สวัสดีค่ะพี่โยชิ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้ใครแกงอะไรคะ ใครยึดใครยึดโทรศัพท์ไปแกงอะไรเอ่ย
ใครไม่ใส่กางเกงไม่มีไม่มีใครใส่
ใส่ไหม เดี๋ยวโดนดราม่าใส่ไหม ใส่ นี่ก็ใส่ เออ เนี่ยค่ะ ด้วยความที่ตอนนี้นะคะทุกคนเสียงดังมากๆเลยนะคะ ที่ตลาดเราก็จะว้าวกลับไปที่บ้านกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงห้องกันแล้วนะคะทุกคน ใช่แล้ว ซีเต้อยู่ไหนอะเย้ ก็หนึ่งวันของเราก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนวันแรกของการเป็นของเรานะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย